ก็สวัสดีครับ ก็ผมห่างหายกันมายาวนานนะครับจากการทำคลิป แบบ นานจริงๆ นานมากๆ และนานโคตรๆก็ ขอโทษด้วยครับที่แบบไม่ค่อยทำคลิปอะไรเลย แต่ว่า ก็นั่นแหละจะมา ผมก็น่าจะกลับมาทำคลิปอะไรแบบขยันนะ ส่วนหนึ่ง ที่ผมไม่ได้ทำเลยตลอด 7-8 เดือนเลยปีที่แล้วประมาณเนี้ย ผมมีเหตุผลหลักๆ คือติดเรียนติดเรียนละหนึ่ง แล้วก็เป็นพวกแบบ เรียนอะไรพวกนี้ไปเรื่อยมันงานมันเยอะ บวกกับที่ผมต้องไปเรียนรอดอด้วยมันเลยไปนั่น แต่ผมก็นั่นแหละจบละ รอไม่ใช่ว่าจบต้องบอกว่ารอไปเข้าค่ายเขาชนไก่นี่แหละ ปี3จบแบบเป็นทางการสักที รอไม่รู้เขาจะนัดวันไหน นั่นแหละครับท่านผู้ชม ผมก็จะ มาขยันทำคลิป ในช่องใหม่นะทุกคนผมย้ายช่องลืมไม่ได้บอกตอนนั้น ติดเรียน นับเป็นเปอร์เซ็นต์เลยก็คือติดเรียน 10% ติดธุระอีก 10% ส่วน 80% ขี้เกียจ <laughs> ใช่ครับขี้เกียจ 80% คือขี้เกียจเลย ไม่ใช่หรอกครับไอคอมพิวเตอร์ผมมันอัดคลิปเกมก็ไม่ค่อยได้มากก็ เลยไม่ค่อยอัดในคอมผมอาจจะไปเน้นอัดในมือถือแต่ถ้าในคอมเกมไหนมันอัดได้แบบไม่ lag ผมก็จะอัดมาให้ท่านผู้ชมดู และใช่ส่วนช่องที่ผมย้ายไปจะมีชื่อช่องว่า Dark Night TH นะครับ นี่คือช่องใหม่ที่ผมย้ายไปผมว่าจะช่องทิ้งช่อง F2 129 TV แล้วก็ไปทำไอช่องใหม่แทน ส่วนเหตุผลที่ผมอยากย้ายเพราะว่าไอช่อง F2 มันเป็นช่องที่ผมตอนนั้นสมัยม.1 ม.2 อ่ะผมอยากจะทำ YouTube แล้วแบบมัน ก็ทำอ่ะมันทำแต่ว่าแบบมัน ดูคลิปตัวเองแล้วรู้สึกแบบ ตอนนั้นกูทำอะไรไปวะ กูทำอะไรไปนี่ อย่างนั้นเลยผมก็เลยอยากจะย้ายช่องก็คือย้ายมาทำใหม่ให้แบบมันเริ่มต้นใหม่ไปเลยผมเลยมาบอกคนดูว่าแบบเนี่ยผมไปทำช่องนี้แทนนะส่วนช่อง F2 ผมจะปิดใช่ผมจะปิดมันก็คือปล่อยแม่งร้างเลย <laughs> แล้วผมก็ต้องมาขยันทำคลิปอีก ตอนนี้ก็ช่วงปิดเทอมของผมผมก็มา จะมานั่งอัดคลิปอะไรต่ออะไรของผมไปเอาลงช่องขยันทำใช่ส่วนคลิปล่าสุดของผมของช่องใหม่ผมนะ ก็ประมาณ7 เดือนที่แล้วใช่นี่เลย1 ใน 80% นั้นขี้เกียจ <laughs> ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะไปเข้ากันไปดูเข้าไปติดตามกันนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าไปก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมก็อยากจะให้ช่อง YouTube มันดังเหมือนคนอื่นๆบ้างผมก็จะพยายามทำและขยันทำมันนี่เป็น challenge ตัวเองแล้วเนี่ยผมพยายาม challenge ตัวเองเลย <laughs> ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ